ซอครับผมเลี่ยมเลทกับที่ร้านไปอะครับแต่ไม่ค่อยได้ใส่เลยทำไมมันขึ้นสีแดงๆรุ้งๆอะครับเอาช่วยดูให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
ไหนคะมาลองดูกันหน่อยสิไม่ค่อยได้ใส่เหรอคะนี่แหละอาการของคนไม่ค่อยได้ใส่วางไว้เฉยๆวางไว้ในกล่องวางไว้ให้โดนอากาศจะขึ้นสีแดงรุ้งๆแบบนี้เลยเชื่อไหมว่าคนที่ใส่นะกับคนที่ไม่ใส่ คนที่ไม่ใส่และวางเฉยๆจะขึ้นรุ้งมากกว่าคนที่ใส่นะจ๊ะ
ทำไมอะครับ
เพราะมันวางเฉยๆความชื้นอากาศที่อยู่ในห้องหรือของที่เราเก็บไว้แต่ละที่มันแตกต่างกันคนใส่ไปแล้วมีคราบเหงื่ออะไรติดอยู่นะไม่ได้ล้างออกมันก็ยังมีคราบเหงื่อติดอยู่ที่เลสเงินกับทองมาอยู่ด้วยกันทำปฏิกิริยากับอากาศโอ้ยทุกอย่างมันก็เลยเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดขึ้นสีแดงได้ไม่ต้องตกใจใช้ยางลบอย่างที่ซอลบแบบนี้ลบไปเลยจ้า อ่ะเป็นไงดูซิ
เฮ้ยนึกว่าเล่นมายากลนะเนี่ยซอออกได้ยังไงอะครับมันต้องเป็นยางลบแบบไหนอะครับ
มีลูกก็ยัง
ยังเลยครับยังโสดอยู่ครับ
ไม่ต้องถ้างั้นไปซื้อตามร้านเครื่องเขียนเลยนึกว่าถ้ามีลูกแล้วเนี่ยให้ยืมยางลบลูกมาใช้ยางลบแบบไหนก็ลบได้ลบไปเลยบริเวณที่มันขึ้นสีแดงนั่นแหละออกเลยหรือในกรณีที่ใครนะคะมีผ้าวิบวับของที่ร้านนะทำผ้าวิบวับมาขัดก็จะลดขจัดคราบที่เป็นสีแดงๆออกได้ที่สำคัญเลสก็จะขึ้นเงาด้วยอะทุๆๆขัดๆๆแบบนี้หรือยังจ๊ะ
อ๋อผมเคยซื้อผ้าพี่วับซอไปอยู่ครับ
นั่นแหละค่ะเอามาขัดถูทั้งตัวเรือนทั้งสายทั้งคราบที่ขึ้นสีแดงนะออกหมดแน่นอนเดี๋ยวมาดูกันอีกทีใกล้ๆยังลบๆนะคะแบบนี้เลยจากคราบที่เป็นสีแดงๆรุ้งๆนะ
ซอครับเดี๋ยวผมรบกวนสอบถามนิดนึงครับมันจะเกี่ยวกับพวกเรื่องเปอร์เซ็นต์ทองต่ำไหมครับที่เป็นแบบเนี้ยครับที่มันขึ้นแดงๆรุ้งๆอะครับ
นี่คำว่าเปอร์เซ็นต์ทองเนี่ยนะมันจะทำให้สีทองมันซีดเปอร์เซ็นต์ทองต่ำสีทองจะจืดจะซีดการที่ทองมันขึ้นสีแดงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทองเปอร์เซ็นต์ไหนมันขึ้นได้หมดเลยทองสำเร็จทอง 96.5 ทอง 90 หรือทองเปอร์เซ็นต์ไหนเพราะว่าในงานตัวเรือนทองมันจะต้องมีน้ำยาประสานในงานเชื่อมต่างๆตรงรอยเชื่อมตรงนั้นแหละมันจะทำให้เกิดขึ้นสีแดงได้เพราะว่าตรงน้ำยาประสานมันก็มีส่วนผสมของทองแดงอยู่ด้วยรอยเชื่อมเยอะรอยขึ้นสีแดงก็อาจจะเกิดขึ้นได้ตามบริเวณนั้นๆจ้า
อ๋อเข้าใจแล้วครับ
ในกรณีที่เหล่มันหมองมันคล้ำอยากจะให้มันดูสดใสขึ้นนะคะลูกค้าลองใช้ผ้าวิบวับขัดที่ตัวเลสดูค่ะเลสจะดูเงาได้เลสใหม่เลย
เอ๊ะแล้วผ้าบิบับเนี่ยเขาทำมาจากอะไรอะครับซอ
ตัวผ้าวิบวับเนี่ยนะคะเป็นผ้าที่ชุบผงทองคำขาวจะช่วยขัดตัวเรือนเงินทองนาคหรือวัสดุอะไรก็แล้วแต่ที่อยากให้ขึ้นเงาเนี่ยมันขึ้นสีออร่าเงาแต่ที่แนะนำเลยนะไม่ควรใช้กับพวกงานเพชรงานมุกงานที่เป็นทองซาตินแบบด้านๆใช้เฉพาะงานที่เป็นแกะลายมันเงาเกลี้ยงเรียบได้หมดเลยค่ะตรงไหนที่อยากให้เงาขัดได้เลย
ใช้ไม่หมดเลยสามารถเอาไปซักได้ไหมครับซอ
เฮ้ยเจ้าผ้าตัวนี้มันชุบทองคำขาวนะใช้หมดแล้วทิ้งเลยอย่าไปซักใหม่ให้ซื้อผืนใหม่ไปเลยไม่แพง
ขอบคุณมากเลยครับซอสำหรับคำแนะนำนะครับ
ได้เลยจ้า